สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน ป๊าด พี่น้องสิไปบุญพี่น้องเบิ่งดู สาวจ่อยมาถ่าแล้วพี่น้อง เบิ่งดู สาวจ่อย เจ้าคือแต่งตัวเลิศแท้มื้อนี้ ป๊าดโธ่พี่น้องเบิ่งดู ไอ้ พร้อมแล้วแม่นบ่นี่
พร้อมแล้ว
เออ
มันเขาเตะบาลเขามาฮอดเฮือน
เออ มันเขาเตะบาล โธ่พี่น้อง
อากาศร้อน
ๆ เป็นอะไรทีมได้ชนะ
บ้านเสี่ยวอนแพ้นะ เสี่ยวอนแพ้ตอนเขาจะถอยตกรอบ
โอ้ จักทีม มีจักทีมเขาเตะมื้อนี้
คู่เดียว
คู่เดียว โอ้ คู่สุดท้าย
ขนาดมื้อนี้มันเป็นมื้อชิงเด้มื้อนี้
โอ้ รอบชิงมื้อนี้พี่น้อง
แม่น สุดท้าย
เฮาบ่ได้ลงไปเบิ่ง
อากาศร้อนๆ เนาะ คำโดเขาบ่ได้ไปติ
ไป ถ่าอยู่พุ้นบ่ แล้วก็โทร
เพิ่นก็บ่ได้ไป ถ้าสิมาไปบุญหิน
รอบบุญหิน
รอบบุญหิน เพื่อสิไปอยู่บ้านโพนอยู่หั่นบ่มีหมู่ไปก็เลยบ่ได้ไป
อ้าว ของถ่าอยู่มื้อน่ะ คือบ่เห็นมา
เพื่อสิไปหั่นแหละ เออ ว่า โอ๊ย เปลี่ยนใจบ่ไปได้ว่า
ถ่าอยู่เด้พี่น้อง
อากาศมันฮ้อนๆ พี่น้อง แต่
มันจะ หากบุญมันโพนก็ฮ้อนอยู่เด้
ฮ้อน
ฮ้อนก็มันเป็นบาง
มื้อแลงมัน มื้อแลงมัน
ฮ้อนมันหนาว
แต่วง
ต่างกันพี่น้อง
หมอลำเรื่องก็บ่มี
วงดนตรีมีแต่วงดนตรีอย่างเดียว
แม่นมีดนตรี แต่หมอลำเรื่อง แต่มื้อวาน แต่มื้อที่สองมื้อที่สาม
โอ้ ไอ้ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิพาเขามาเล็ก เล็กน้อยไปเบิ่งพี่น้อง
มื้อแรกมื้อคือสุดท้ายมันก็เลิกแล้ว
มื้อสุดท้าย มาเบิ่งกันพี่น้องว่ามื้อสุดท้ายนี่คนสิหลายหรือสิน้อย
โอ้ ไปของเว้นหลายเด้อ
หลายบ่
หลาย
เออ เข้าไปเบิ่งอยู่หั่นเลยบ่เขา
แม่น พอ 2 ทุ่มกว่า
จักหน่อยพอดีแหละ ไปฮอดก็เลาะๆ จักหน่อย รีบเข้าเลยพี่น้อง พาสุเพิ่นไปอั่นแดนกระจายก่อนมื้อนี้พี่น้อง
อากาศร้อนๆ ใจขาด
เตรียมพร้อมแล้วบ่ชุดนี่
ฮะ
เตรียมพร้อมแล้วบ่นี่
พร้อม
เด้ ป๊าดโธ่พี่น้องเบิ่งดู นางแต่งตัวสวยเด้อพี่น้อง ตา
ถ้ารุ่นภายในสิไป ถ้ารุ่นกันเด้อ
เออ ยังอยู่ มีผู้ไปคือสิหลายคนอยู่ดอก
แม่น
เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่ามีไผแน่เนาะพี่น้องรอเบิ่งรอชมนำกันว่ามีไผแน่
รอลุ้นรอลุ้น
สิไปเนาะ
รออย่างเดียว
แต่ที่เห็นๆนี่สาวจ่อยมาก่อนหมู่เลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มาเบิ่งกันเนาะ
แม่ แล้วก็มาฮ้อนมากก็อาบน้ำเลย
มาแต่เบิ่งบ้านพุ่น
มาแต่เบิ่งบ้านมาแต่ ไปแต่ บ่าย2 โมง กว่า จนค่ำ จนเข้า4 ทุ่ม2 ทุ่มเลย
จนค่ำจนมืดพี่น้องเพิ่นพากันไป เอ้า ถ้า เบิ่งเด้อพี่น้องว่าไผเนี่ยสิได้ไป ไผเนี่ยสิไปนำกันและ สิมาจักโมงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> สิม่วนปานใดเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันว่ามื้อนี้มันสิม่วนบ่หรือบ่ม่วน มื้อสุดท้ายนี่ก็ว่าอาจสิว่าม่วนแหละเนาะพี่น้อง บ่ม่วน
ถ้าลุ้นนำกันมันสิมาจำได้
ถ้าลุ้นเบิ่งนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ แต่งตัวแล้วก็ไปแล้วพี่น้อง ใส่เครื่องแล้วแล้ว
พี่น้อง กุ้ย มาดามของฉันพี่น้อง มาดาม มาดามจ๋าอ้าเฮ้ยกูว่าสิบอกให้มึงอันยืมมาคาร่ามึงมาปัดตาอยู่ อันนี้เสือมึงซื้อกับกูนะ
พอแล้ว
บ่แม่นติ ซื้อ
ซื้ออยู่ห่างเลย
เอาบ่แม่นมึงซื้อกับกูอยู่ปากซองติ
แล้วก็ต้นอยู่แล้วนี่
อันนี้
อืม
มาดามมีเงินเท่าไหร่เฮ้ยมื้อนี้มาดาม
เขายาย100
โอ้ยายให้100โอ้มึงเอาเสื้อคลุมไปอีก
อืม จะยำหนาวเลย
แจ้งแท้ๆพี่น้องสิพามาดามกลับมื้อนี้ โอ้เลิศขนาดเลย ไปเฮ้ย
พ่อเขาแล้วหรือเปล่า
เขาแล้วแล้ว มาดามนี่แต่หนังในพี่น้องแต่งโตขนาดนี้เป็นหนังนอกขี้ฝุ่นจับผู้ยันมาดามหมุนอมอยู่ออบอยู่
อืม
โอ้มาดามมีเงินเนาะ100เหลือมากเอาคือบ่พายกระเป๋าตัวนั้นซะเฮ้ย
บ่ได้พายได้เลย
มึงก็เอากระเป๋าเก่าไป
เออบ่เป็นหยัง
โอ้ยหนาวเมื่อเช้าสีชมพูต้นพี่ผัดซื้อให้น่ะก็บอกมันจังเลิศ
ขอนำยาย
ว้าโธ่มันสุดยอด
ใช่เป็น
มันไฮโซว่ะ มึงแต่งตัวงามกว่ากูอีกเนาะได้ยินเสียงติดรถพี่น้องหายน้ำบักหวากลูกกะโอ้ย แม่ก็อยากไปม่วนจักมื้อจักใด
ไปใส่กับไปห้องไปใส่
มันคือบ่ใส่ซะนะ
มันห้องเด็กกันห้อง
<laughs>
ตาย
มันแต่งตัวเป็นได้จ่อยนี่
ฉันใส่หัวแต่หัวแต่ใส่
มึงแต่งตัวเป็นเนาะเฮ้ย มันทรงเมียฝรั่งบ่ได้พี่น้องเอ้ยการแต่งตนแต่งตัวมันเฮายังบ่เป็นสมัน ขีดอะไรหนอกอะไรเนอะขีดบ่เป็นแล้วจะเอาไปขีดคุมตาดำหมูหมูหั่นติ
เอาเงินมาให้แน่เด้อ สิซื้อเอ็มร้อยไปฝาก
แม่นผู้ใดแน่นั่งถ่ากูจูดกิจีดอยู่ ผู้แสดผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว
ไผแน่
จัก น้องอาโดอะเด้
แม่นเบิดทุกคน
อืม
สิพากันไปม่วน บ่ดูน้องสาวนะผม สบายดีพี่น้อง อีแม่ทุกคนพี่น้อง คือกันกับคักเนาะ กับเอื้อยคักเนาะ
<laughs> ชื่ออันนางสิไปม่วน
ให้ลูกให้หลานไปบุญพี่น้องเอ้ย
ยายเขียวเฝ้าเฮือน
เออ
แม่นผู้ใดแน่คือเห็นแม่ใหญ่ตีนำนะ ลาวสิไป
แม่ใหญ่ตีกับอีนาง
ลาวสิไปบ่
เออ ลาวสิไปเป็นโตนะ
โห ลาวสิไปเฝ้าหลานลาว
เออ
ป๊าดโธ่ ลาวคือสิโหดแท้
ลาวย่านลูกหลานสาวลาวมีผู้บ่าวเฮ้ย
บอกลาวบ่ไปก็ได้ สิเป็นหยัง คันลาวบ่อยากไปก็ย่านลาวหิวอยู่หิวนอน เผื่อสิเฮามา
บ่ ยามใดก็อย่า ลาว
เออ ไป แล้วแต่ ลาวคือสิโหดแท้
ป้าใสบ่มีหมู่ก็บ่ได้ยากหยังเนี่ย เข้าวงนำกันอยู่นี่ตัวเอง
เจ๊หนวดก็อัน
เจ๊หนวดเด้
ถ่าอยู่เฮือน ให้เป้าอยู่เฮือน
เออ
เออ โหดแหล่น อุ้ย สืบมั่งโหด
หอบดงดงเว้ย เฮ็ดเวียกดงดงไปสิเป็นยังไง อย่าพามันออกมา
มาดามจ่อยก็อยู่ในรถพุ้น
ไป
อีจ่อย หูย เซ็กซี่ขนาดเลย
เออ จ่อยนะบ่
เออ คันเพิ่นบ่มีเงินแล้วจักซั่นแล้ว คันเพิ่นมีเงินบ่รู้ว่าเพิ่นสิไปนำหัวเฮาแน่
อีจ่อย มึงได้เท่าใดเงินอีจ่อย
ได้ 100 ขอนำแม่ คันมีเงินนะ จ้างมันสิไปนำเฮานั่น เออ อีห่านี่ อีห่ายังว่า
นี่นะ ฮะ เงินแม่เฒ่าอยู่ในพุ้น เอาให้มันได้ 100 เด้อ
เอาให้จ่อยบ่ เออ เออ
เออ
เออ
เฮ้ย ยังลูก
เฮ้ย เอิ้นอีมาดามจ่อยลงมานี่แน่ ไม่ ทางในก็สิมีอีจ่อยแล้วกัน
เออ
นางแตนทาโด
เขานั่งนอกอยู่แล้วเด็กน้อย
เออ เด็กน้อยนะให้นั่งนอก
เอาปลากับปลาคือว่าแม่สู้เด้ นางมนต์ก็อยากไปบ่ บ่ แม่สู้สิไปบ่หำ
เฮาบ่อยากไปทางนี้นะ ลงห้วยนะแม่เฒ่า
เออ คันว่า
โทรถามดูหั่น
ลงไปนางมนต์แล้วก็
ไปอยู่บ่ เออ ไปเอาอะไร อยากจะเอาอะไรไปอยู่บ่ หรือจังใด ยายเขียวเอาเงินให้โตเฮ้ย 100
บ่ ข้อยมีอยู่
มีเท่าใดแม่น่ะ
100
แม่ก็ 100 ก็ให้ เอาให้อีกแม่ เอาให้ 100 อ่ะ
เฮ้ย มัน เออ มันบุญมีเฮ้ย อีต่งนี่
ไผก็บ่กิน ไผก็สิไปบุญหอบโด่งๆ เขาก็บ่อยาก
หอบโด่ง
อย่างนี้ลูกชายยายเขียวเต้นสะโดะสะดงอยู่ค่ะ
เอาสาดไปปูถ่าย มีอยู่บ่สาดนะ ปูในท้ายรถนะ ขอแม่เฒ่าตี
มีน้ำเรื่อง
เป็นหนึ่งเขาแห้งเลย
เราไปมีน้ำเรื่องเด้อหมอว่า บอกไว้ก่อนหมอว่า
บอกไว้ก่อน บ่ วงปิดบ่ได้มาง่าย
แม่ตื่ม
เฮ้ย อุ้ย กราบเอาสวยๆ เฮ้ย กราบเอาสวยๆ เออ
งามเลยสู อุ้ย มา มา งาม ดึงลงกับขาเด้อ ขาน่ะเด้อ
มันแต่งตัวเป็นได้ หน้าตามัน เออ มันทรงเมียฝรั่งบ่เฮาอะ
เออ แม่นแม่น
เออ คันแม่นมันแบบสลาดเสลียวเนี่ย มันไปกรุงเทพฯ กรุงไทย มันซอกหามันได้ได้
แม่นแม่น
เออ
คืออีขวัญน่ะเนาะ
เออ มันไปมันซอกนี่ เฮ้ย มึงนี่ได้แท้ๆ พวกฝรั่งอะ มึงบ่จักไปซอกไปหยังซื่อๆ คนเฮามันต้องแสวงหาได้ มันจั่งได้อิหยังก็ดี
เออ
มื้ออื่นแล้วพากันเฮ็ดเวียกแล้วหอบดงๆ คือแบบสิเด้อ แม่สิบอกเด้อ
มื้ออื่นมาแล้วใครแล้วเหงาคือไก่
ย่านเหงาคือไข่ไก่อันถืกพาดอยู่มื้ออื่น งงงักอยู่มื้อส่ง ก็โศกกันเซอยู่แถวน่ะ
เด้ ลูกสาวเจ้า เฮาสู้นะ เฮามาแจ้ง เฮานึ่งข้าวเลย หมอว่า เออ
นึ่งข้าวเลยเด้อ ขึ้นเด้อ ถ้าขึ้นไปต้องอาบน้ำ แม่สิบอก ขี้ดินเด้อ เบิ่งเต้นถมบัวถมหาง
โอ้ย นางมึงอยาก
ยังมาเฮายัง
มามึงก็อาบน้ำนี่แล้ว มึงก็นึ่งข้าวนอนอยู่นี่ แจ้งมาแล้วมึงก็เปิดห้างสนหยัง
สู้เครื่องสู้เฮาวะ สู้มาแล้วเบิดสามไอ้น้องสู้เครื่องสู้ออกมาสั่นอยู่นอกว่ะ หาอาบน้ำสู้จะเข้าบ่อนอนว่ะ อยู่สกปรกเด้อว่ะ เออ เขาว่า
มาแจ้งเฮานึ่งข้าวเลยโลดแหละนั่นนี่ ลอตตี้จะใจมากเลย ไปแหวะน้องหนวด
เป็นโด่งๆ บ่ บักนาตี้หรือว่าติดเป็นโด่งๆ ถ้าเบิ่งแล้วมันสิไปเต้นอีกมื้อแลงนี่
เออ มันสิไปหาเต้นใครเถอะมึงเลย
เออ
ไปเอาเฮ้ย ไปเอาแล้วก็ไปเลย
ได้ยินบ่
ไปทางพี่
เต้นใส่หำกับหำโดแล้วเด้อ พี่น้อง พี่น้องเนาะ โอ้ย คือเก๊กกระเทย โดโดเอ้ย มื้ออื่นนะเฮ็ดเวียกแล้วเต้นโด่งๆ คือมื้อนี้เด้อ แม่สิบอกเด้อ
เฮ็ดเวียกแล้วให้เต้นโด่งๆ คือสิไปบุญนี่เด้อเรา
เต้นโด่งๆ คือสิไปบุญนี่ แม่สิบอก
บ่ เขาผ่าเลย เขาแห่ซอย
หอบเป็นโด่งๆ ได้อยู่บ่อันนั้นน่ะ
บ่มีเบิดแล้ว
บ่มีก็บอกเขาแล้วบ่
บอกแล้ว ย่านได้ถ่าย
ผู้สิไปพี่น้อง ผู้บ่าวน้อย หูย หวาน
แล้วขึ้นนั่งถ่ายรูป
แม่เฒ่านะ กับหลานเรา ฮะ มาไปสัมภาษณ์แม่เฒ่าก่อนเล่า
ยังบ่ให้น้องกินแต่ผู้ละขวด
ห้วย เป็นอะไรยาย สิไปเฮ็ดอะไรอยู่บาดนี้ สิไปนั่งเฝ้าบ่
เออ ไปเฝ้ารถ
โอ้ย สิไปเฝ้ารถว่าซั่น คันเจ้าบ่อยากไปก็บ่ไปก็ได้ มันอยู่นำซุมเฮาก็ได้ บ่เป็นหยัง ฮอดยามมาเฮาพามา
บ่อยากปานใดแล้ว อยากไปนำหลาน
บ่อยากก็ไปก็บ่ไปก็ได้ มันไปนำซุมเฮา มันบ่ตะเลิดตะเลิดดอก น่ะ มีแต่ไผ มีแต่ผู้ใหญ่น่ะนี่ ซุมเฮาก็บ่ได้ผ่านไปทางใดดอก เขาเจ้าบ่อยากไป เจ้าย่านหิวนอนก็ดี ฮอดยามพามา เฮาก็พามาดอก มันบ่เป็นหยังดอก
ถ้าว่าสิอยากเมือเลย พระก็อยากเมือ
<laughs> น่ะ ลาวอยากเมือ เออ บ่เผามันก็ได้ มัน เออ อันนี้ก็ไปก็มันสิไปตะเลิดตะเลิด ไปนำเอื้อย อันนี้ก็เด้อ เออ ไปนำกัน เป็นปุ่มเป็นโงน ฮอดยามมาแล้วก็มานำกัน
เออ
ไม่ใช่หัวกิ่งเนี่ย
ใช่ กิ่ง
กิ่งบ่ไป
บ่ได้ไป
อ้าว เป็นหยังคือบ่ไป
อยาก แม่บ่ให้ไป อันนี้มันอยากไปละ
โอ้ย บ่อยากให้แม่ใหญ่ไปนำ มันเป็นสาวแล้ว มันก็บ่อยากให้แม่ใหญ่ไปเผา มันก็อยากอาย เออ ไปนำเฮา ไปหยังดอกยาย
ไปหลายคน บ่ได้ไป
เออ ไป
อย่ามันไปกินเมาเบิ่งมันเด้อ
บ่มีหยังให้เมานะซุมเฮานะ เออ อย่างน้อยก็เป๊ปซี่
เออ จะไป
เออ
เมาไปกินแบบไปม่วนชื่อ
เจ้าย่านหลานจะไปกินเจนจั่นหยังนะบ่ บ่มีดอก บ่มี บ่มี รับประกัน 100%
เจ้าให้พรนางเอ้ย
เออ เออ บ่มี บ่มี ซุมเฮาบ่ได้กินอันนั้นดอก
ได้หลานร้อยเอ้ย เจ้านี่แหละ จะไปใช้อยากไปนำ
โอ้ย
เอาที่หัวงอกกันยังบ่ทันได้หลานเลย จะไปนำหลาน
เออ
เออ
อีจ่อยเด้ มันขึ้นแล้ว
รถพี่
ซุมเฮาบ่ได้กินดอก ของอันนั้นน่ะ บ่เคยร่วมดอก มีแต่กินน้ำเป๊ปซี่ เบียร์กับซุมเฮาสิกินแต่ซุมเฮาดอก เฮาสิให้มันกินเป๊ปซี่เอาอีนี่นั่น
มันบ่เคยกินเบา
เออ เออ เฮาบ่ให้กิน เป็นหยังจ่อยซั่น มันเป็นหยังมา เฮาก็ย้านคือกัน เพิ่นสิให้กินโลโลเลเล เออ เออ
ไปนำน่ะ
เออ เออ
บ่เคยไปจักเทื่อ ไปบ้านโพนก็ไปนำ
หลาน
ไปบ้านโพน
เออ หลานใหญ่แล้ว เป็นหยังดอกไปเฒ่า เจ้าหน่อยเจ้าสิอยากหนูอยากนอนหั่น เออ เพิ่นสิไปนั่งเฝ้าหลานอยู่ ไป เพิ่นไปสิมาง่ายๆ บ่แม่นตี 1 ผู้บ่ เผื่อเขาสิอยากมาผู้นี้ก็ดี
คันมาแล้วมันย้านแล้วสิให้
ให้ไอโดมาส่ง ย่างมาส่ง บ่เป็นหยังดอก เออ ไปยาย เมือนอน เออ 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 ไป ไป เออ ไป บ่เป็นหยังแม่เฒ่า
นอนเฝ้ารถ แล้วไปบ้านโพนก็ไปนอนเฝ้ารถ
โอ้ย
เขาก็ไปรถ
ส่งหัวแดงกัน
เออ
ไป บ่เป็นหยังดอก บ่ให้ลำบากนำปานนั้น ไปขึ้นหนู
พี่มานั่งในเพียนะ
ไอโด ไอโดเสียน ไอโดอยู่นอกบ่ นอกกับน้องบ่ เออ ไอโดอยู่นอกกับน้อง นางพาเขาใน อ่ะ เข้าไป เออ โดย โดย ถ้าอีหนวดบัดนี้พี่น้อง เออ เออ สามอ้ายน้องนั่งนอก ลาวเป็นห่วงหลานลาว ลาวก็บ่ได้อยากไป ลาวหากเป็นห่วง ลาวย่านบ่มีไผเบิ่งหลานลาว เออ มีผู้เว้าลาวก็อันไหนเด้ เออ เออ ลาวก็เมือบักใหญ่เด้ ลาวก็เด้ อยากได้ยินคำนี้สิตายลาวอะ ลาวย่านซุมไป ลาวย่านซุมเฮาบ่สนใจอีพา แบบว่าย่านไปลงรถแล้วไปไปมันน่ะเด้
ไวไฟอยู่ไส
เออ แม่น แม่น เข้าใจความรู้สึกลาวอยู่ คันมีผู้มาเว้าว่าสิเบิ่งให้ดอกสินั่นอันนี้ มันก็อยากเมือโลดแหละคน อยากไปหานอน แล้วไผสิอยากไปนำเนาะ ผู้ไปนอนเฝ้ารถ ไป ไปก่อนพี่น้องเอ้ย
จะเอาปลา ก็ต้องปลาก่อน
เออ โทรนำแล้วเด้นะ อีหนวด
ฮัลโหล มึงอยู่ไส
ฮัลโหล
กูออกไปแล้ว กูออกไป ไปบุญเฮือนหินแล้ว มึงอยู่ไส
มาได้หนวด
กำลังไป กำลังไป
กูหาก่อน กูหาขึ้นย่างออกว่างทีนี้ กูหาก็ออกมาตอบแชทมึงว่างทีนี้
ไปพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ละจ้า
ยัง กูจนมาบุญ